สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ envi Insider by ดร. O และผองเพื่อนนะครับก็วันนี้ครับอยู่กัน2คนนะฮะดร. O พิสุทธิ์ เพียรมนกุลครับ
ครับเอิร์ธสรณัญช์ชูฉัตรครับ
ครับผมก็เป็นโอกับเอิร์ธนะครับ
โอโอเอิร์ธฮะ
โอเอิร์ธนะครับต้นหลังจากมาพูดคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วช่วงนี้พอเริ่มแบบมีการท่องเที่ยว
<laughs> เดินทางได้แล้ว
นะเขาก็เลยจัดเต็ม
ต้องภารกิจ <laughs> อั้นมาครึ่งปี
นะ อันมาครึ่งปีเห็นไปล่องเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาไปเที่ยวอยุธยาอะไรอย่างนี้นะโอ้โห
เออ อ่า
นะน่าสนใจมากนะฮะโอเคครับก็
ครับ
ไอ้ครั้นจะเป็นโอกับเอิร์ธกัน2คนนะครับก็มันก็ดูจะแบบ
เขินนะเขินแล้วพี่เออเขิน
นะเขินเบื่อไปหน่อย เจอกันหลายทีแล้วนะครับวันนี้ก็เลยเชิญของเพื่อนมา1คนนะครับมาพูดคุยในรายการ
ครับ อืม
envi Insider เรานะครับเดี๋ยวเป็นใครแนะนำตัวเองแล้วกันครับน้องจีนแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชมน์นิภา ว่องวีรวัฒนกุลค่ะ ก็ชื่อเล่นชื่อจีนค่ะ
ครับ
เป็นนักวิจัยอยู่ที่ คณะวิศวะค่ะ
ครับผมนะครับก็วันนี้มีโอมีเอิร์ธนะแล้วก็มีจีน
อ๋อครับครับครับ
นะครับ ก็มาร่วมพูดคุยในรายการของพวกเรานะต้องถามน้องจีนหน่อยที่มาที่ไปของชื่อจีนนี่มาจากไหนเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆก็คือที่บ้านขายกางเกงยีนค่ะ
อ๋
อ๋อไม่ใช่จี
<laughs>
อ
น
ไม่ใช่แต่แล้วทีนี้เสร็จพอ เราพอมีตัว S เนี่ยคุณย่าแกเป็นคนจีนเนี่ยแกออกเสียงไม่ได้ มันก็เลยเหมือนตัดกลายเป็นคำว่าอาจิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อเป็น
ก็เลยเป็นชื่อนี้อ่ะ
อื มคนจริงอันนี้คนจริง
อ๋อ คนจริง
อันนี้อ่ะ
<laughs> โอเคนะก็เป็นเราเข้าใจแล้วนะครับนะก็จริงๆจริงน้องจีนเนี่ยนะครับก็เป็นนักวิจัยอยู่ในทีมที่ช่วยนะกับทีมพี่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า อืม
มา2ปีกว่าเกินจริง
อ
<laughs> เกือบเกือบ 2 ปี
ืม
เกือบ 2ปีแล้วนี่เข้า
แล้วค่ะ
อืม
มาช่วยเราทำโอโซน
อ่าครับครับครับ
Ozone Our Zone
อ่า
นะหลังจากนั้นเราก็ไม่ปล่อยให้ออกไปอีกเลย
<laughs> น้องคุณจีนเขาจะอยากกลับไปขายกางเกงยีนก็ได้แหละครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะตอนนี้เลยกลายเป็นว่ารักสิ่งแวดล้อมมาก
<laughs> อ๋อโอเคโอเคเปลี่ยนโหมดมา
รักสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนโหมด
เปลี่ยนโหมดอืม
จริงๆกางเกงยีนนี่ก็รักสิ่งแวดล้อมนะครับ
ยังไงฮะเอิร์ธฮะ
เราไม่ซักไม่บ่อยฮะประหยัดน้ำ
ไม่พี่ใส่พี่ซักทุกครั้ง
โอ้โห พี่ไม่ใช่คนปกติเขาปกติเขาไม่ทักครับพี่เออ
พี่ล้อเล่นนะคือจริงๆตอนพี่เรียนอยู่ต่างประเทศอยู่ฝรั่งเศสเงี้ยก็มันก็หลายเดือนแหละ
<laughs> อ่า ครับอ่า ใช่ประหยัดน้ำ
นะ โอ้ประหยัดน้ำมากเพราะจริงๆต้นกำเนิดของเกงยีนนี้มันก็มาจากนะคนที่ต้องทำงานนะถูกไหม
ครับ ครับอ่า
ใช่ค่ะ
นะฮะจีนอาจจะเล่าเรื่องนี้ได้มากกว่าเรา
อ๋อหนูซักกันหนูซัก
เขาซักกันทั้งนั้นแหละเดี๋ยวพวกเราสองคนนี่แหละที่ไม่ซัก
ใช่ ไม่มีเพื่อนคบแล้วฮะทางหลัง
เอาละครับก็อันนี้ก็เป็นแนวทางของรายการ envi insider เรานะครับว่าพูดคุยสนุกสนานนะแล้วก็แฝงไปด้วยเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม รายการเราเน้นเรียกน้ำย่อยก่อนเข้าเที่ยงฮะ
เรียกน้ำย่อย กี่โมงนะเอิร์ธ
11:30
11:30 ถึงช่วงเที่ยงนะครับ
ครับแล้วเขาให้เลิกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละฮะแต่ปกติจะเที่ยง
โอเค ได้นะครับก็ทางสถานีวิทยุจุฬา FM 101.5 MHz นะครับต้องขอบคุณนะครับ
ครับ
CU Radio นะครับที่เห็นความสำคัญนะของเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องความยั่งยืนนะครับแล้วก็กรุณาให้พวกเรายังคง
อืม ครับ ครับ
continue จัดรายการต่อไป
ครับ
นะครับหลายคนอาจจะมองเมื่อไหร่จะเอารายการนี้ออกไปที <laughs> นะครับเอาละเดี๋ยวอย่างนี้ครับเอิร์ธเนื่องจากว่าพี่เนี่ยไม่ได้เจอเอิร์ธมานานมากเลย
ครับ ผมก็ไม่ได้เจอพี่มานานเหมือนกัน
ถูกต้อง เอิร์ธเนี่ยต้องอัปเดตหน่อยช่วงหลังนี่เราเป็น
อ่า
friend กันใน Facebook เห็นสายว่าเดินสายน่าดูเลยช่วงนี้น่าหมั่นไส้มากเลย
อ๋อครับครับ จริงๆจริงๆผมไม่ได้เดินสายครับสายมันเดินมาหาผม
ฮะมันเป็นยังไงบ้าง
คือเพราะว่าโควิดมันเริ่มเบาลงงานในประเทศไทยในงานพวกแนวแบบ
ครับ อืม
นิทรรศการหรืองานพูดมันเริ่มกลับมานะครับก็มีโอกาสได้พูดหลายๆงานแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
เพราะจริงๆจริงๆช่วงนี้มันก็ เรียกว่ายังไงดีคือจริงๆนอกจากไอ้เรื่องงานอ่ะ
อืม
ผมเที่ยวเยอะขึ้น
อ๋อครับ
แต่ว่าเราเลือกเที่ยวในประเทศแหละเพราะเราเลือกเที่ยวต่างประเทศไม่ได้
อืม <laughs> เที่ยวเยอะขึ้น
<laughs> ก็ไปแบบเนี้ยครับเขาค้อกาญจนบุรีเมืองแพร่
ครับ อื ม ช่วงนี้อากาศดีด้วยนะ
เมืองรองทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็รู้สึก
อ่า
happy ที่ได้ไปแบบทำแบบที่ไม่ใช่แบบที่ท่องเที่ยวหลักๆเพราะว่าหนึ่งในความตั้งใจก็คือแบบเราก็พอจะมีตังค์แหละเราก็ไปอุดหนุนชุมชนให้เขาแบบ
อืมอืม อืม
มีรายได้อะไรเงี้ยครับรวมถึงจริงๆก็บรรยากาศดีด้วยนะครับอากาศดีหนาวหนาวเลยนะฮะช่วงนี้ครับ
ครับ อืม ใช่ไหมพอมันไปปุ๊บนะแล้วเราก็เอาเก๊กฮวยไปกิน
เออ โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยนะครับพี่
<laughs> เช้าเราก็กินกาแฟ
อ่าแต่ผมเห็นอันนึงที่เขาค้อคือไอ้กังหันลม
ใช่ไหม ครับ อ่าครับผม
คือแต่ก่อนเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นเขาแล้วก็ช่วงสักประมาณ5ปีที่แล้วก็เริ่มมีกังหันลมตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
อืมอืม ครับ อ่าใช่
เป็นเรื่องเป็นราวมีร้านรวงมีอะไรมาเป็นเรื่องเป็นราวก็เพิ่งเห็นเฮ้ยไอ้ พวกนวัตกรรมทางพลังงานหรือทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวได้เว้ย
พลังงานไฟฟ้า อ้าวถูก
เออมันไม่ใช่ต้องโอ้โหห่างไกลกับประชาชนสมัยก่อนคือถ้าสก่อนเนี่ยมันเป็นโรงงานที่อาจจะมีมลภาวะ
คือเวลามีโรงงานโรงไฟฟ้านี่ต้องไปตั้งให้มันไกลๆอ่ะ
คน ไกลๆเลยอันนี้คือกลายเป็นแลนด์มาร์คเป็นที่ท่องเที่ยวนะซึ่งผมแบบผมชอบนะ
อืมอืมไกลๆอืม อืมอืม
ในการที่เห็นแบบการปรับตัวไม่ว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องท่องเที่ยวเรื่องพลังงานมันรวมกันได้เฉยเลย
ครับ
อ่า
นะ นี่จีนนี่เขาก็ไปเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเขาเดินทางเยอะเหมือนกันเป็นไงบ้างในช่วงที่ผ่านมา
แล้วฮะ
ก็เพิ่งมาได้เริ่มไปเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าเน้นไปแบบ
ค่ะอาจารย์ใช้งานหนักว่างั้น
โอ้เปล่ายังไม่ได้พูดเลยนะ <laughs>
<laughs>
เพิ่งมีแบบว่าเพิ่งช่วงนี้เพิ่งเริ่มมีวันหยุดให้ไปเที่ยวแล้วก็เริ่มแบบก็เลยได้ไปเที่ยวได้มีโอกาสไปเที่ยวในประเทศเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไป
ครับ
อืม
แบบไปทะเลไปจันทร์ไป บางแสนไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อนี่เขาสายทะเลผมสายเขา
อืม ใช่
อ่
เออสา
เออ
า
ยเขา
เป็นไงบ้างไปเที่ยวมาไปเดินทางไปมาเรารู้สึกว่า ก่อนโควิดกับปัจจุบันนี่มันมีอะไรความแตกต่างไหม
ก็
อืม
รู้สึกว่าลักษณะของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปอะค่ะ
อ
อือหือ
ก็คือืก็แน่อยู่แล้วเหมือนที่ทุกคนรู้ก็คือก็กลายเป็นเหมือนคนไทยเที่ยวกัน
ม
อืมอืมอืม
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะ
อืม
นะก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับแล้วก็จำนวนความหนาแน่นมันก็น่า
ครับ
ใช่
จะลดลงเนาะ
ก็ลดลงลดลงเยอะเหมือนกัน
นะ ลดลงเยอะพอควรนะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องช่วยกันนะครับไปคนละครึ่งเลยมากขึ้น
ครับ <laughs> ใช่ฮะ
แต่จริงๆฟังพี่เอิร์ธพูดมาถึงตรงนี้ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า มิติเรื่องพลังงานสะอาด
อืม
นะที่มันจะมีความเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เนี่ย
อืม
อืม
เยอะขึ้นแน่นอนเอิร์ธ
เยอะขึ้น
เพราะว่าในแผนพัฒนาพลังงานฉบับใหม่ที่กำลัง revise แล้วก็น่าจะเรียบร้อยเนี่ยมีการพูดถึง
อืม ครับ
renewable energy
อืม
30%
ไอ้ยาอา
30% นะเอิร์ธคือปัจจุบันมันอยู่ไม่ถึง
ครับ
20 นะ
ครับครับ
แสดงว่าเราอาจจะเห็นภาพ กังหันผลิตไฟฟ้า
ครับ
นะครับพลังงานสะอาดโซล่า
อืม อืมเยอะขึ้น
จริงๆอีกอันนึงที่พี่พยายามนั่งคิดเหมือนกันเฮ้ยจริงๆไอ้โซล่าฟาร์มเนี่ยมันก็น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้เหมือนกันนะ
อา คือผม
บางทีเราไปดูอะไรนะ
อา
ดอกทานตะวันจังหวัดลพบุรีบ้านพี่อย่างเงี้ย
อาอาๆอาๆๆผมชอบเรื่องนี้นะครับคือเคยคิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าคือโซลาร์ฟาร์มเป็นพื้นที่แนวราบแน่นอนมันอาจจะวิวสู้พวกภูเขาหรือทะเลไม่ได้นะครับแต่จริงๆมันอาจจะบวกคำว่าฟาร์มจริงๆไง
อืม ครับ อืม ฟาร์ม
เออฟาร์มแบบฟาร์มเลยอะฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรก็เลี้ยงๆดอกมงดอกไม้อะไรแซมไปเลย
อืม คือหมายความว่าไอ้โซล่าเนี่ยแทนที่มันจะวางให้แบบมันแค่นี้
อา ครับ
สูงขึ้นมาหน่อย
แล้วจริงๆบาง
บังแดดอืม
มีพืชหรือผลไม้บางอย่างเช่นกาแฟอย่างเงี้ยมันอาจจะไปด้วยกันได้
อืมอืม อืม
เพราะต้นกาแฟมันไม่ได้สูงมากเออมันอาจจะไปได้อยู่รวมกันเป็นการท่องเที่ยวแบบบูรณาการนะครับได้ทั้งอิ่มอร่อยได้ทั้งเรียนรู้แล้วจริงๆก็เป็นส่วนหนึ่งในการ
ครับ อืม อืม อืม
support ในการเปลี่ยนผ่านเป็นพลังงานสะอาดด้วยอะไรเงี้ย
ก็จริงนะ
อืมเหมือนได้กลิ่นกาแฟเลยนะครับตอนนี้มันเข้ามาเลยนะครับ
มัน นะ น่าสนใจและจริงๆอันนี้บอกหลายๆท่านนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินข่าวนี้แล้วเราเรียกว่า floating solar
<chuckles> ครับ อืม อาลอยน้ำ
นะก็เป็น floating solar แบบลอยน้ำเลย
ครับ
นะยกตัวอย่างอย่างเขื่อนอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็ลองไปดูนะฮะได้ที่เขื่อนสิรินธร
อืม อืม อืมผลงานเลยนะครับเนี่ย <laughs>
ครับ <laughs> ก็ ในอดีตสมมุติเรามองว่า1 เขื่อนผลิตได้45เมกะวัตต์
อืม ครับ
นะครับ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮบริดละ
อ
เรามีพื้นน้ำเหนือเขื่อนใช่ไหม
ืม อืมครับครับครับ
ที่มันแบบก็ ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
อาๆๆ
ใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นโซล่าแผงโซล่าที่ลอยน้ำแล้วก็เพิ่มศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
อื ม อ
ยกตัวอย่างเช่นเขื่อนพลังน้ำนี้ได้
ืม
45 เมกะวัตต์
อา
ใส่โซล่าไปอีก 45
อ
โอ้โฮ double เลืย
ม
แล้วที่สำคัญคือมันไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีระบบสายส่งเสร็จหมดแล้ว
ครับ อืม อ
ก็เขื่อนก็มันก็มีระบบสายส่งในพวกนี้เสร็จอยู่แล้ว
ืม อื
แต่สิ่งที่
ม
พี่พยายามคิดคล้ายๆเอิร์ธเหมือนกันก็คือเอ้ยมันน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้
แต่มันควรนะครับมันควรนะ
นะ
เป็นไอเดียเป็นไอเดียอีกแล้วนะครับ
โอเค เป็นไอเดียเป็นไอเดียครับ
เฮ้ยผมถามจากเผื่อคนทางบ้านนี่เคยสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันครับพี่โอคือแล้วมัน
ครับ
พอมันเอาโซล่าร์ไปวางบนเขื่อนเนี่ยไอ้ปลาใต้น้ำนี่เขาไม่ได้แดดแล้วมันมีอาการไหมครับ
อ๋อคือต้องมองงี้ว่า
มันมีไหม เออ
ก่อนที่มันจะเป็นโครงการ floating solar เนี่ยมันมีการศึกษา
ครับ
feasibility เยอะมาก
เออ
ศึกษาที่เช่นในเชิงเศรษฐกิจคนที่เคยจับปลาอยู่เขามีผล่กระทบอย่างไร
ครับ ใช ไอ้ร้านปลาคังลวกจิ้มเนี่ยมันจะไปจับกันยังไงอา
ใช่ <laughs> ถูกไหมในเชิงสิ่งแวดล้อมมันบังแล้ว
อา
แสงแดดไม่ส่องลงมาออกซิเจนเป็นอย่างไร
อืม อา
ดังนั้นตอนนี้มันค่อนข้างชัดเจนเลยกลับมาที่
ครับ
final รูปแบบของ configuration รูปแบบการวาง
ที่มันโอเคแล้ว
ที่มันโอเค
อา
มันจะไม่ใช่การวางแบบติดเป็นพืช
อามีช่องว่างหน่อย
มันต้องมีช่องว่าง แล้วมันจะไม่ใช่การวางแบบระดับเดียวกัน
ครับ อื
มันต้องมีการวางแบบเหลื่อมระดับให้ลมมันเกิดการ
ม อืม
flow
อื
คือพวกนี้มันมีการทำเราเรียกว่าเป็นทำ
ม
CFD นะทำ simulation
ครับ
ทำ simulation ว่าอากาศมัน flow อย่างไร
อา
ถามจีนไหมดีกว่า จีนเวลาคิดภาพอย่างนี้เรากังวลเรื่องอะไรไหมสมมติเอาไปวางอยู่บนน้ำบนบ่ออะไรเงี้ย
อา
ก็คิดคล้ายๆพี่เอิร์ธแหละว่าปลามันจะอยู่ยังไงแล้วแบบโซลาร์เซลล์ถ้าทิ้งไว้นานๆอยู่ในน้ำเงี้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันอยู่ได้
อืม เออ <laughs>
ใช่ใช่เพราะจริงๆเราต้องมองว่าโซล่าเนี่ยนะครับมันก็วางอยู่เหนือผิวน้ำแหละแต่มันก็
นานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะมีเรื่องระบบนะข้างล่างหน่อยนะแต่ก็เขาก็มีการออกแบบเรื่องนี้กันนะครับค่อนข้างดีแหละ
อาครับ อืม
อืม
ดีเลยฮะแล้วผมนึกถึงต่อยอด
นะ นะ
คืออย่างผมจะชอบไปที่เมืองกาญก็จะมีเขื่อนวชิราลงกรณ์ครับซึ่งจะมีการท่อง
อ่าอ่า ใช่เขื่อนศรีนครินทร์
ใช่มีการท่องเที่ยวเช่นการออกเรือไปในเขื่อนมันก็จะเหมือนไปแวะเกาะโน้นเกาะนี้อะไรเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆการมีโซล่าร์เนี่ยดีเพราะว่าในอนาคตคือกำลังนึกถึงนะเรือมันอาจจะเป็นเรือไฟฟ้าด้วย
อืม
แล้วไปชาร์จไงก็อยู่กลางน้ำก็ชาร์จไฟได้อะไรอย่างงี้
อืมอืม อืม
ก็จะเป็นแบบการท่องเที่ยวมิติใหม่ซึ่งอาจจะสร้างรายได้หรือแบบมีนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นจากการทำเรื่องนี้ก็ได้ฮะ
ใช่ นะใครจะเชื่อเนาะสมัยในอดีตน้ำกับไฟเนาะมันต้องไกลๆกัน
อืม เออมันต้องไม่อยู่
ปัจจุบันนี้มันต้องมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช่อะไร
เอิร์ธพูดถึงเขื่อนวชิราลงกรณ์จริงๆอีกที่หนึ่งที่ใกล้ๆกันคือเขื่อนศรีนครินทร์
ครับ
ตรงนั้นก็มีศูนย์เรียนรู้มีอะไรพวกนี้ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าในอนาคตนะครับ
อืม อืม
ลักษณะของ floating พวกนี้จะเยอะขึ้น
ครับ
เรียกว่าในเขื่อนที่ลักษณะที่มีอยู่ก็คงจะต้องเพิ่ม
อืม
ศักยภาพพวกนี้เข้าไป
อืม
ลองเนาะลองจีนเราลองคิดภาพถ้าเราไม่เพิ่มส่วนที่เป็น renewable energy พวกนี้เข้าไปเป้าหมาย 30% หรือ 40% มันแทบเป็นไปไม่ได้
ก็ลำบากหน่อยค่ะ
นะครับเอาละเอิร์ธ
อืม งั้นทางบ้านสบายใจนะฮะเรื่องนี้อา
สบายใจครับสบายใจครับ เอิร์ธครับทราบมาว่าช่วงที่เดินสายไป
ครับผม <chuckles>
ออกตามสื่อต่างๆนี่คุยเรื่องอะไรนะเรื่องขยะตลอดเลยนะเนี่ย
โอ้มันไม่พูดไม่ได้แล้วฮะก็แล้วผมว่า
เป็นไงบ้าง
มันเป็นสิ่งที่เรามองถึงเรื่องการจัดการขยะแหละเราทุกวันเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ครับ
คือตั้งแต่ตื่นนอนเลยดีกว่าเราสร้างขยะหรือปล่อยของเสียออกสู่สิ่งแวดล้อมผมว่าเริ่มตั้งแต่สมมติอาบน้ำเนี่ยก็ต้องมีบ้างแหละ
ครับ อืม
สบู่แชมพูอะไรถ้าเกิด
ใช่ใช่
บ้านใครไม่ได้จัดการดีๆน้ำพวกนี้มันอาจจะซึมลงดินหรือว่าลงชั้นหินน้ำบาดาลอีกนี่ก็ตั้งแต่เริ่มเลยเราเอาละ
ครับ อืม อืม
นะครับรวมไปถึงตื่นมาบางทีใช้กระดาษทำงานเนี่ยกระดาษเต็มบ้านเต็มเมืองตอนเที่ยงสั่งอาหาร
อืม
มีพลาสติกมีแรปมีอะไรจนถึงเย็นนะฮะคือผมว่าเราอยู่กับขยะแบบเยอะมากมหาศาลนะครับแล้วจริงๆผมก็เป็นคนที่แบบinitiate
อืม
หรือเริ่มริเริ่มเรื่องพวกนี้ในหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
แพลตฟอร์มลองเก็บขยะดูซิแบบมันทำได้ไหม
เก็บขยะ นี่พี่เอิร์ธนี่เองนะฮะ
เรียกมาแล้วมันวิ่งมาได้ไหมเอา Grab มันยังส่งอาหารได้เลยถ้าเราส่งขยะ
ครับ อืมทำไมมันไม่เก็บขยะกลับไปบ้างได้บ้าง
เราก็ลองนะครับลองทำ
ครับ
พวงหรีดที่ทำจากกระดาษรีไซเคิ
นี่
ลต่างๆนะครับ
นะครับ
อ่า
ซึ่งมันก็เป็นการทดลองนะครับซึ่งผมว่า ปีหน้าผมก็อยากจะลองอีกหลายอย่างเลยเหมือนกันในไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบการทำให้ supply chain มันไม่มี waste เลยเราจะมี
อืม
POC สักกับ1บริษัทที่ตั้งแต่ต้นน้ำเลยฮะตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ยันจานชามที่บ้านเราเนี่ยมันอาจจะสร้างขยะน้อยที่สุดก็ได้
ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็มองถึงเรื่องนี้เพราะว่าบางทีเราบอกเราไปแก้จุดเล็กๆเนี่ยบางทีมันแก้ยากแต่ถ้าเปลี่ยนทั้ง
อืม
chain หรือออกแบบทั้ง chain ใหม่เลยเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าก็ได้
เออนะ
อืม
เอาละทีนี้นี่เลย เข้าประเด็นที่ชวนน้องจีนมาคุยกับพวกเรานะครับ
ครับนะ แล้วชวนน้องเขามาทำไม
เอ้า <laughs> ยังไม่ได้พูดเลยเท่าไหร่เลย
อ่ะ ต้องชงไปแล้วฮะต้องชงไปแล้วนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวต้องให้จีนเรามาช่วย ให้ข้อมูลหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับโครงการ
อ่า
Envi Mission
อืม
ปี 2 จีน
เป็นปีที่สองแล้วค่ะตอนนี้
เป็นยังไงบ้างปี 2 อันนี้เราทำร่วมกับใครบ้างครับอันนี้
ก็เป็นค่ายที่ทางคณะวิศวะจัดร่วมกับสถานีวิทยุจุฬาค่ะ
ที่นี่นี่เอง
ค่ะ
อ๋อแล้วปีหนึ่งมันเป็นยังไงอ่ะปีหนึ่งแล้วเผื่อคนฟังทางบ้านเขา
ปีหนึ่งจีนปีหนึ่งเป็นไงบ้าง อืม
อ๋อปีหนึ่งเนี่ยเราจะด้วยความที่เป็นชื่อมันก็คือ Envi Mission นะคะก็คือเป็นภารกิจรักสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็จะเป็นธีมเกี่ยวกับน้ำชื่อว่าวัฒนธรรมรักน้ำ
เปลี่ยนธีม
อ่
ค่ะ
อืม ดังนั้นปี2
า ครับ
ค่ะ
เดาออกทันทีมันต้องเป็นธีมเรื่องอะไร
<laughs>
<laughs> คือธีมเรื่องอะไรครับจีนครับบอกมาหน่อยครับ
ปีนี้จะเป็นธีมเกี่ยวกับขยะค่ะชื่อ Waste a Moment เปิดประเด็นเรื่องขยะค่ะ
อ๋อ อื
Waste a Moment เปิดประเด็นเรื่องขยะ
ม อืมครับครับอืม
นะครับเอาละ เดี๋ยวต้องให้จีนให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่า
อืม
มันทำกิจกรรมนี้เพื่อใครนะเพื่อคนรุ่นใหม่เพื่อยังไงบ้าง ครับ
ก็คือเนี่ยกิจกรรมเนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมที่จัดเพื่อให้น้องๆทั่วประเทศอะค่ะร่วมกับคุณครูค่ะแล้วก็เพื่อส่งโครงการมาประกวดในกิจกรรมของเราเสร็จแล้วพอเขาเข้ามาประกวดเนี่ยค่ะเราก็จะเหมือนให้เครื่องมืออะไรบางอย่างกลับไปที่ทำให้เขาสามารถนำไปพัฒนาโปรเจกต์ที่
อืม ครับ อืม
อืม
เขาคิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็จะมีการแข่งขันกันแล้วก็ชิงโล่เกียรติยศถ้วยรางวัลค่ะ
ทีเนี้ยมีคำถามหนึ่งที่พี่เอิร์ธถามอาจารย์เลยก่อนเข้ารายการเลย
อืมครับ เออ
ว่าอะไรนะ
<chuckles> ผมถามหลายอย่างนะคุณ
<laughs>
โอ้ยชงไวเลย
ถาม
หาหาหา
ว่า
อ่า
และไอ้นี้มันเขาเข้ามาร่วมเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรบ้าง
อ่า
อืม
อ่าสมมุติผมสนใจผมอยากเข้าเนี่ย
เขาต้องทำไงบ้าง
ผมทำ
ก็ตอนแรกก็สมัครเข้ามาก่อนปีนี้ค่ะเราจะสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของทางวิทยุจุฬา
ครับ
อื
ค่ะ
ม
ทีนี้ไอ้ทีมคนที่จะมาสมัครเนี่ยก็เข้ามาสมัครเนาะต้องรวมทีมทีมหนึ่งกี่คนหรืออะไรอย่างนี้ยังไงบ้าง
ทีมหนึ่ง5คนค่ะก็คือเป็นนักเรียน3คนแล้วก็อีก2คนเป็นครูอาจารย์หรือว่าเป็นผู้นำชุมชนก็ได้
ครับ
อื
ค่ะ
ม
ทำไมเราไม่เอานักเรียน5คนเลยนะ
เพราะว่าเราต้องการเหมือนคนที่จะสามารถทำให้โครงการนี้ต่อยอดไปได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
อื
ก็ถ้ามี
แล้ว
ม
แต่นักเรียนบางทีก็
จบแล้วก็จบกันอ่า
มันจบก็จบเนาะนะครับ
แล้วบางทีเราต้องการคนที่มันแบบสามารถลิงก์ไปกับคนอื่นเครือข่ายอื่นๆในชุมชนได้อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ต้องการคนเป็นผู้ใหญ่มาช่วยเด็กด้วย
อืม
ครับ
อืมดีฮะดีฮะ
เพราะมันต้องร่วมกัน
ซึ่งปีที่แล้วปีหนึ่งที่เราทำแนวคิดนี้ก็โอเคเนาะ
ก็โอเคอยู่ก็รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะคะแต่ว่ามีสมัครเข้ามาประมาณ230โรงเรียนทั่ว
นี่ไม่ใช่
โอ้โห
ประเทศอะ
ขี้ๆนะครับ NY Mission ของนี่ไม่ใช่เล็กๆนะฮะ
โอ้โห 230โรงเรียน
ไม่ใช่เล็กๆนะครับ
โอ้โหแล้วปีที่แล้ว
200
โครงการไหนที่เข้าตาแล้วอ่ะอ่า
น้องจีนว่ามาเลย
ปีที่แล้วน้องที่ชนะ
เออ
เป็นน้องที่ทำฝายค่ะทำฝายชุมชนที่เขาได้รางวัลเพราะว่าเหมือนเขาทำฝายไปแบบ
อืม อืมอืม
น่าจะ100กว่าลูกอะแต่ว่าทำแบบคือไม่ทำแค่ในโรงเรียนก็คือไปต่อกับติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านไปกับอบตไปอะไรเงี้ยขยายออกไปก็สร้างเป็นชมรมอะไรเงี้ย
โอ้โห อืม อืมเป็นชมรมเลยอ่
ออกมาเป็นชุมค่ะเป็นแล้วก็
ซึ่ง
าครับ
เป็นชุมชน
มันเป็นการพิสูจน์เหมือนกันนะว่าไอเดียการรวมทีม5คนที่เราคุยข้างต้นเนี่ย
เออ ทำอะไรได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
เฮ้ยมันต่อได้เยอะ
แล้วปกติผู้นำชุมชนเขาต้องอินด้วย
ใช่ดิ
ใช่
แล้วก็จงช่วยเนาะไปติดต่อครับครับ
ลองคิดภาพอ่ะสมมุติว่านะเรานั่งอยู่กันแต่ว่าเวลา
อืม
นักธุรกิจมาคุยเราก็เกลียดจะคุยด้วยนะแต่ถ้าเป็นน้องนักเรียนมาแบบมัธยมมาอย่างเงี้ย
นี่ เออ อ่ะ
อ่ะ
ก็เธอลองดูซิเออครับผมว่าดีมากเลยนะแล้วมีตัวอย่างอื่นไหมผู้ฟังเขาจะได้แบบจินตนาการออก
มันอีกเรื่องนึงนะ ใช่ไหม นะก็
ก็มีเด็กที่เหมือนประดิษฐ์หุ่นยนต์ก็มามีค่ะมีนวัตกรรม
อุ๊ยหุ่นยนต์ก็ได้
เอ้ยมีหุ่น
ด้วยค่ะ
อะฮะโอ้โ
ยนต์มีหุ่นยนต์
มีแล้วก็มีเด็กมีหุ่นยนต์เป็นหุ่นยนต์เก็บขยะค่ะ
ห อ๋อ
เก็บขยะแล้วเติมอากาศในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ที่หัวหินเป็นโรงเรียนที่หัวหินทำ
นะฮะ คือไม่ว่าจะไฮเทคหรือไม่ไฮเทคได้หมด
ได้หมดค่ะ
สาธิตจุฬาของเธอน่ะ ก็มาเหมือนกันแต่ว่าทำเซ็นเซอร์แต่ไม่ได้
<laughs> ครับ แพ้ใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้ มันทำเซ็นเซอร์เลยเหรอ
ทำเป็น ทำ
ได้
ฮะ
เซ็นเซอร์วัดอะไรนะจีนนะ
ค่ะ วัดการใช้น้ำได้ที่สองค่ะ
อ๋
อ่า
อ่า
อตบมือฮะตบมืออ๋อ
วัดการใช้น้ำเอาตบมือนะครับเป็นโรงเรียนรุ่นพี่นะฮะ
<laughs> ถ้าผมยังอยู่นะ
มันจะเป็นไง
อาจจะไม่ได้แข่ง <laughs> เตะบอลอยู่
นะก็อันนี้ก็เป็นรูปผลลัพธ์ของปีที่แล้วที่เกิดขึ้น
<laughs> ครับ อ่
ค่ะ
นะครับ 200กว่าโรงเรียนอะเอิร์ธ
า เรื่องน้ำคิดกัน brainstorm กันเรื่องน้ำอืม
เน้นเรื่องน้ำอย่างเดียว ก็ ตอนนั้นเราคัดกันจาก200เอามาเข้าเหลือยังไงนะฮะจิน
เหลือสี่รอบแรกเหลือ40โรงเรียนค่ะ
40 โรงเรียนแล้วก็จัดเวิร์กช็อปก็จะเป็นลักษณะพวก
อืม อืม
design thinking เป็นสอนเรื่องพวก
อืม
Canvas
ครับครับ
เรื่อง engagement
เขาก็ต้องมาเวิร์กช็อปที่กรุงเทพเงี้ยเหรอฮะ
คือ สถานที่ที่เราจัดเวิร์กช็อปเนี่ยคือที
สระบุรีค่ะ
่สระบุรีศูนย์การเรียนรู้ที่จังหวัดสระบุรีของจุฬา
อ๋อ โอเคถ้างั้นก็ใครอยากไปเที่ยวสระบุรีก็สมัครเลยนะฮะ <laughs> อ่
ถูกต้องทุกอย่างฟรีหมด
จริงค่ะฟรีห
า
ทุกอย่าง everything ฟรีหมด
มดเลย
คือไอเดียยังไงไม่รู้แหละได้เที่ยวก่อนแล้วอันแรก
ถูก
จริงค่ะ
เวิร์กช็อปโดยอาจารย์พี่เลี้ยงต่างๆ
ต้อง ใช่ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนเพราะว่าการที่เขามาเวิร์กช็อป3วัน2คืนกับเราเนี่ย
โอ้โห สุดยอดเลยฮะ อืม
คือไม่ได้เรียนรู้เฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมนะแต่เราก็สอนเขาเรื่องทักษะในการนำเสนอในการสร้างการมีส่วนร่วม
ครับ อืม pitching
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรามาช่วยเขา redefine ปรับนิดปรับหน่อยโครงการที่เขาอยากทำ
เหมือนมีโค้ชมี mentor ช่วยดูแล
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือมาไอเดียแล้วยังได้ต่อยอดจากโค้ชอีก
ใช่ พูดมาถึงตรงเนี้ยมึงไม่รอดหรอก
อ่า
<laughs> ปีนี้มึงโดนแน่
<laughs> เอ๊ะเหมือนต้องไปสระบุรีอะไร
เออ <laughs> โดนแน่
เดี๋ยวจองตั๋วไว้ก่อนเลยค่ะ
<laughs> นี่ดาวดาวดาวสระบุรีมันชี้อยู่
นะฮะ แล้วก็จาก 40ทีมก็คัดเหลือ
อืม
ตอนนั้นเหลือ10ทีมค่ะแล้วก็
ครับ
อืม
แข่งกันที่หอประชุมจุฬาค่ะ
มา Final Pitching
โอ
ยิ่งใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะครับ
้ครับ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  อันนี้คือระดับมัธยมหรือมหาลัยก็ได้ฮะ
ก็จริงๆในใบสมัครเป็นระดับมัธยมอะค่ะ
ครับ
ก็คือคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเด็กมปลายแข่งกับมต้นมปลายก็น่าจะติดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมีเด็กมต้นติดมาด้วยนะคะจนถึงรอบสุดท้ายเลยนะคะติดมา
อืม อืม อ่ารวมถึงพวกราชภัฏได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
มีกศปีที่แล้วมีกศนมานะ
อ่า
อ่
คะ
แต่ประเด็นอันนี้เราจะพยายามให้เป็นเด็กมัธยม
า อ๋อครับอ่า
เราพยายามมองให้เป็นเด็กมัธยมเป็นเด็กแบบวัยใสหน่อยน่ารักมีใจ
โอเค อ๋อ <laughs> ครับ
นะครับ
รักสิ่งแวดล้อม
เราก็โรงเรียนที่เราจะพยายามไปเชื่อมก็เป็นโรงเรียนในเครือสพทอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคสพทนะครับ
จีนครับแล้วปี2ฮะ
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นเรื่องขยะนะจีนนะ
อืม อ่า
จากวัฒนธรรมรักน้ำนะทำไมต้องเป็น Waste a moment
จริงๆคนคิดชื่อก็อยู่แถวๆนี้ค่ะอืมนะคะ
อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้นะครับ
ครับ ไม่น่าใช่ผมนะ
เอ้ยทำไมต้องเป็นเรื่องนี้นะทำไมอ่ะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนอย่างที่เราเหมือนตอนนี้ประเด็นปัญหาเรื่องขยะก็เป็นปัญหาสำคัญของโลกแล้วยิ่งตอนเนี้ยเรา
อืม
อืม
หลังเฉพาะจากหลังจากช่วงโควิดเนี่ยพฤติกรรมคนก็มีการเปลี่ยนไปแล้วก็มีการแบบ
ครับ
พฤติกรรมการทิ้งขยะเงี้ยก็เปลี่ยนไปด้วย
อืม
อย่างเช่นเห็นง่ายๆคือเหมือนเราสั่ง Delivery กันมากขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
ขยะพลาสติกที่มันมากับขยะ Delivery อย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ว่าจะสมมติเราสั่ง Grab มาหรืออะไรมาเงี้ยก็จะแบบมีกล่องใส่อาหารแหละแล้วก็มี
อืม อืม
อืม
ถุงแยกกับสมมติสั่งกับข้าว3อย่างก็มีถุงเล็กๆ3อันข้างในแล้ว
อืม อื
อืม
ม
ก็มีถุงข้างนอกอีกอันหนึ่งอีก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีพริกน้ำปลานี่ก็
อืม
น้ำปลาเต็มไปหมดเลยค่ะ
อยู่มีช้อน
คือมันรูปแบบการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่
อืม
ครับ
เฉพาะพื้นที่เมืองและปริมณฑลนะเอิร์ธมันทั่วประเทศแล้วเมื่อเช้าพี่ดูรายการทีวีอันหนึ่งเขาโฆษณาเขาบอกมันมี
อ่าครับ อืม ค่ะ
food delivery เจ้าหนึ่ง
อืม
ฉลองความสำเร็จ
อืม
ครบทุก77จังหวัด
ไม่น่าใช่เจ้าที่ผมทำ
แงะ แงะ
<laughs> โอเคฮะ
<laughs> คือม
ต่อเลย
องมุมนึงเนี่ยมันก็รู้สึกดีนะประสบความสำเร็จ
ครับ ธุรกิจเติบโต
แต่มองอีกมุมนึงโอ้โหเฮ้ยต่างจังหวัดบางทีคิดถึงตัวเองอยู่โคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ก็
อืม
ขี่จักรยานไปซื้อก็ได้
อืม
ขี่จักรยานไปซื้อไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
หรือทำเองที่บ้านก็ได้เอ้ยนอมมันเปลี่ยนแล้วอืม
เออ แต่ว่านอมมันเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยมองว่าอันนี้เนาะ
อืม
นะประเด็นเรื่องขยะนะเราอยากจะชวนคนทั่วประเทศเนาะอันนี้คือทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็คืออยากชวนเด็กๆทั่วประเทศเลย
นะครับ ค่ะ
ทีนี้ผมมีคำถามจาก
เชิญฮะเชิญครับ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 
ทางบ้านฮะจากทางบ้านส่งเข้ามาแต่อ๋อ
อ่า
ได้ครับเชิญฮะเชิญฮะ
<laughs> แล้วอันนี้คือมันต้องทำต้นแบบหรือว่ามันต้องยังไงนอกจากนี้ไหมฮะนอกจากไอเดียแล้วเนี่ย
อืม อ่า
ก็คือแค่ส่งไอเดียมาก่อนเลยค่ะ
อ๋อคือแบบ paper เลยอ่
ขั้นแรก ใช่ค่ะก็คือ
อืม
า
เหมือนแบบก็คือเขียนในใบสมัครมาเลยว่าอยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
นะหมดเขตเมื่อไหร่นะ
สักครู่นะคะ
นี่ไง
อ่า
นี่โหย
หมดเขตหมดเขตเลย
หมดเขตสมัครวันที่28กุมภาค่ะ
อ่า
หมดเขต 28กุมภา
ได้อีกหลายเดือน3เดือน
ยังได้อีกนาน
นะครับ
ได้อีกนิดช่วงหนึ่ง
งั้นแปลว่าแค่มีไอเดียก็ได้ยังไม่ต้อง
นะครับ แค่มีไอเดียมาก่อน
ได้ค่ะ
ทดลองอะไรยังไม่ต้องเลยแล้วถ้าเขาเคยทำมาแล้วนี่สมัครได้ไหมฮะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะเป็นโครงการที่เคยทำอยู่แล้วก็ได้แต่ต้องฟอร์มทีมมา
อ๋อ อ่าโอเค โอเค
แล้วพอสมมุติว่าในสิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่เขาเคยคิดว่าเนี่ยสุดแล้วเนี่ยแต่พอมาเจอกับ
อืม ครับ
mentor มาเจอกับโค้ชของเรามาเจอพี่เอิร์ธอย่างนี้
โอ้
ค่ะ
เพียบอกดีมาก
นะอาจจะ หรือพี่เอิร์ธบอกว่าไม่ใช่ <laughs> ก็อาจจะเกิดสิ่งนั้นได้หรือเราอาจจะช่วยเขาไปสเกลให้มัน
<laughs>
นะ
ครับ
ไป engage ไปมีส่วนร่วมยิ่งใหญ่มากขึ้น
ให้มันใหญ่ยิ่งใหญ่ขึ้น
อืมแปลว่าไม่ได้แค่ได้รางวัลนะแต่ยังเป็นโอกาสผมว่าเรื่องนี้คือเรื่อง
นะครับ
ใช่ค่ะ
โอกาสเลยนะเออ
โอกาสเนาะมี
แล้วอย่างปีที่แล้วค่ะตอน pitching เนี่ยก็มีเหมือนองค์การเหมือนแบบบริษัทข้างนอกเข้ามาดูงานอะไรเงี้ยเขาก็มีสนใจในโปรเจกต์ของเด็กเหมือนกันนะคะ
อ
อะไรอย่างเงี้ย
ืม
ครับ
เหมือนพอเขาเหมือนเขาก็ติดต่อหลังไมค์มาเออเขาอยากคุยกับทีมที่ทำกิจกรรมนี้แบบ
อืม
ช่วยติดต่อให้เขาหน่อยได้ไหมเนี่ยก็มีค่ะ
อ
ครับซึ่งจืริงๆปีนี้นะครับอันนี้อุบเป็นไฮไลท์แล้วกันต้องบอกงี้ครับว่า
ม ครับผม
ค่ะ
ในหน่วยงานที่คณะวิศวะจุฬาที่พี่เป็นรองคณบดีดูแลอยู่เนี่ยพี่ก็
อืม
มีทุนที่ชื่อว่า IDS
อ่า
Idea Driven Society
ครับ
ซึ่งก็มีตั้งแต่ 100,000 จนถึง 500,000
โอ้โห
อืม
ก็ ถ้าไอเดียไหน
ครับ
ที่ลองทำเพราะโครงการนี้คือเข้ามาด้วยไอเดียนะครับแต่ว่าต้องลงมือทำจริงนะ
อืม อืม
เพราะว่าเราจะให้เงินเขาทีมละ 5,000 เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วคุณต้องไปลงทำจริงอีก 2-3 เดือนแล้วเราจะมีทีมแบบโทรตามลงไป
อืม ไปเช็ควัดผลดู
ใช่
วัดผลตลอดเวลา
อาครับ
ดังนั้นไอ้ทีมที่จะเข้ามา Final Pitching เนี่ยไม่ใช่มาแบบมีแต่ไอเดีย
อืม อืม
ต้องทำจริงต้องมี prototype มีอะไรพวกนี้มาโชว์เรา
อืม
ก็พี่ก็บอกไว้เลยครับทุกท่านว่าถ้า โครงการไหนที่เข้ารอบนะครับหรือเป็นที่ต้องตาต้องใจก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือคณะวิศวะจุฬาก็พร้อม
อืม พร้อมนะอา
นะที่ จะให้ทุนสนับสนุนในการสร้าง prototype
อา
ให้ฟรีด้วย
อืม
คือไม่ต้องมามองว่ามันจะติด IP นู่นนี่นั่นนะเรามองว่านี่คือเป็นนวัตกรรมเพื่อชุมชน
อา อืมจริงๆถ้าคิดว่ามันเป็นแบบ
นะครับ
ผลงานเนาะสมมติท่านน้องๆไปเข้ามหาลัยก็เป็น portfolio ที่ดีนะครับเพราะ
ถูกต้อง
อ่าใช่ค่ะ
ผมว่ายุคใหม่เราคงไม่ได้ดูแค่เกรดละ
ถูกต้อง
เราคงดูถึงมุมมองต่อแบบสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับอืม
ใช่เพราะจริงถ้ามองอย่างคณะวิศวะอย่างเงี้ยนะครับมันก็เราก็มองพอร์ตนั้นเหมือนกัน
อืม สมมติมาสัมภาษณ์
นะ
จริงค่ะ
แล้วบอกเฮ้ยเคยผ่านโครงการนี้เออ
เคยอันนี้มาแล้วจีนครับเร็วๆนี้ทราบว่าจะมีงานแถลงข่าวเนาะ
อืม อ๋อใช่ค่ะ
นะครับวันที่
วันที่3 ธันวาค่ะ
3 ธันวาครับก็ท่านผู้ฟังน้องๆคุณครูนะทั่วประเทศนะครับสามารถส่งต่อข้อมูลนี้
อืม
นะครับนะรับฟังนะวันนั้นเราน่าจะมีไลฟ์เนาะ
มีไลฟ์ค่ะ
นะครับมาฟังว่าวันนั้นนี่น่าจะมีกูรูนะครับมาแล้วก็น่าจะมีบริษัทที่เป็น
อืม
partner กับเราหลากหลายบริษัทนะครับที่กรุณาสปอนเซอร์ด้วยแล้วก็จะมาพูดคุยให้ความรู้ด้วยนะครับก็วันที่3นะเป็น
ครับ มาร่วมกัน อืม
ค่ะ
วันพฤหัสเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับในช่วงครึ่งเช้าจีนครับเวลาหมดเวลาครับมีอะไร
อืม
ค่ะ
ฝากสั้นๆกับผู้ฟังรายการ envi insider ครับ
ก็ฝากโครงการไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะสมัครมาเยอะๆนะครับโอเคครับเอาละวันนี้รายการ
ฝากไว้เยอะๆนะคะ
envi insider พวกเราครับโอต้นแล้วก็น้องจีโอเอิร์ธ
ค่ะ
แล้วก็น้องจีนนะครับขอลาทุกท่านไปก่อนกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่วันเสาร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
ครับ